แจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท เฟส สาม โอนได้วันไหน เงื่อนไขคนได้รับสิทธิ์ วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานครับว่า สำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท หรือโครงการเติมเงินผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเฟส สาม ซึ่งเป็นการแจกเงินให้กับกลุ่มที่มีอายุ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี ที่ไม่ติดเงื่อนไขการครอบครองทรัพย์สิน และมีรายได้ตามเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดประมาณ สิบห้า ล้านคน โดยคาดว่าจะใช้เม็ดเงินประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท โดยเงื่อนไขกลุ่มคนได้รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท เฟส สาม มีดังนี้ครับ กลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ปิดรับลงทะเบียน และต้องมีสัญชาติไทย ไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท สำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกรมสรรพากรประมวลผลข้อมูล ผู้มีรายได้ เจ็ด วัน ก่อนเปิดลงทะเบียนโครงการ วิธีตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ หนึ่ง เปิดแอปทางรัฐเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย จากนั้นกดปุ่มตรวจสอบสถานะ สอง ระบบจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูล และขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตน สาม กรอกเบอร์โทรศัพท์ และกดปุ่มรับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส หรือ โอ ที พี สี่ กรอก โอ ที พี และกดปุ่มยืนยันโทรศัพท์มือถือ ห้า กดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล หก ระบบจะแสดงสถานะในการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตว่าอยู่ในขั้นตอนใด หากอยู่ในขั้นตอนที่ สาม คือระบบอยู่ในระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ หากอยู่ในขั้นตอนที่ สี่ คือไม่ได้รับสิทธิ์ หากอยู่ในขั้นตอนที่ ห้า คือได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท